คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิก ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคนลัคนาราศีอื่นๆนะ หรือว่าคนที่จะดูแบบ วันเดือนปีเกิดนะ หมอมีทำคลิปไว้แล้วนะ ใน Channel Aum Tharinee นะคะ มีทั้งแบบ ภาพรวมทั้งปีนะ ครึ่งปีแรกแล้วก็เป็นรายเดือนแบบนี้นะ หาดูได้เลยนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือเอ้ยพิจิก หรือราศีพิจิกนะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมาต้องบอกว่าในเดือนเอ่อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ตัวคุณนะ เหมือนกับว่าในเดือนแรกนี้นะ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ หรือมีอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะ เนื่องจากมันเป็นเดือนแรกของปีด้วย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงได้อย่างปุบปับฉับพลันกระทันหันนะ เออ เหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นมีสตินะ มกราคมมีสตินะ แก้ไขปัญหาให้ดีแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หรือเตรียมความพร้อมให้ดี และทุกอย่างมันจะโอเคมากๆ ในเรื่องของสุขภาพระวังภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ เอ่อ ระวังในเรื่องนี้นะ ปวดไม้ปวดมือปวดข้อไม้ข้อมือนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกเลยรวย <laughs> รวยนะ ดูเหมือนจะมีโอกาสได้ของมีค่า มีเงิน มี มีเงินไหลกองทองไหลมา มีทรัพย์มีสิน มีเงินมีทองนะ มีโอกาสดีๆนะ เข้ามาทำให้มีเงินมีทองมีรายได้เข้ามาโดยตลอดเวลานะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัว โอ้โห ต้องบอกเลย มองว่าคุณคือ The Star นะ มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นที่พึ่งนะ อืม คุณน่าจะดึงดูดใครหลายๆคน คุณน่าจะเป็นที่รักของเพื่อนฝูง พี่น้องคนรอบตัวมากเลยทีเดียวนะต่อมาในส่วนของบ้านที่ดินทรัพย์สินที่อยู่อาศัยนะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ อาจจะต้องซ่อมแซมหรือว่าแก้ไขเนาะ ระวังเรื่องของภัยพิบัติด้วยนะ ภัยพิบัติในที่นี้หมายถึงว่าภัยธรรมชาตินะ อาจจะเรื่องของลมน้ำท่วมอะไรต่างๆ ในมกราคมก็อาจจะยังคงต้องระวัง อาจจะเป็นเรื่องลมหนาวก็ได้นะ เพราะมันเป็นมกรา อาจจะมีเรื่องของลม เรื่องของ เอ่อแผ่นดินไหวหรืออาจจะบ้านทรุดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีลักษณะนี้นะอาจจะมีสิ่งเหล่านี้ที่ต้องระมัดระวังนะคะต่อมาเรื่องของเอ่อลูกหลานบริวารลูกน้องหรือแม้กระทั่งคนรักดูจากพลังงานต้องบอกว่าในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างที่จะเอ่อมีหลักมีฐานนะเป็นที่พึ่งได้พึ่งพาอาศัยได้มีไอเดียดีๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะมีความทันสมัยนะคุณจะพึ่งพาเขาได้ในขณะเดียวกันแฟนของคุณนะหรือคนรักนะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่า เอ่อคนรักของคุณหรือแฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อมีความทันสมัยด้วยอาจจะพึ่งพาอาศัยหรือแชร์ไอเดียอะไรต่างๆกันได้ดีนะคะหรือถ้าไม่มีก็ต้องบอกว่ามีโอกาสจะได้เจอคนที่ไอเดียดีๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยเหมือนกันนะต่อมาปัญหาอุปสรรคมีไหมปัญหาอุปสรรคมีนะแต่ว่าต้องบอกว่าคุณแก้ไขได้จัดการได้บางครั้งบางทีปัญหาอุปสรรคมันแค่ถ้าคุณเตรียมตัวดีๆบริหารความเสี่ยงดีๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะคุณก็เตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะคะดูจากพลังงานไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลอะไรใดๆกับคุณเลยนะมันเหมือนกับว่าปัญหาอุปสรรคส่วนหนึ่งคือคุณเหมือนคุณต้องดูแลใครหลายๆคนนะเออ เอ่อลูกหลานบริวารลูกน้องเพื่อนฝูงคนรอบตัวอาจจะเป็น เอ่อปัญหาเป็นอุปเป็นศัตรูก็ได้นะศัตรูในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนที่ อาจจะ เป็นคนที่คุณต้องดูแลนะเมื่อคุณต้องดูแลทุกคนมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้าช้าเพราะคุณต้องดูแลใครหลายๆคนแค่นั้นเองนะคะเออแต่ข้อดีก็คือการที่คุณได้ดูแลใครหลายๆคนมันทำให้คุณเก่งทำให้คุณแกร่งแล้วก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็มากกว่าปกติด้วยนั่นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของคู่ชัดๆอีกหน่อยนะคู่ชัดๆอีกหน่อยถ้าโสดอยู่ต้องบอกว่า เมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองออกจาก เอ่อความคอมฟอร์ตโซนหรือว่าเอ่อเมื่อไหร่ที่คุณแบบว่าเปิดใจนะมันจะมีคนรอรอพบเจอคุณอีกเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดคุณยังเอาออกเอาตัวเองออกมาไม่ได้นะมันก็จะทำให้คุณอ่ะ เอ่อพลาดโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆคนใหม่ๆนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเช่นเดียวกันถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองคุณจะรู้เลยว่าคุณมีทางเลือกอีกเยอะและ choice คุณมีอีกเยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณจมอยู่กับที่เดิมๆนะที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณน่ะก็ต้องบอกว่าคุณก็จะมีความแบบทุกข์อ่ะอืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้อง มารักตัวเองดูแลตัวเองเนาะนะเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองดูแลตัวเองดีแม้แต่กระทั่งความไม่ชัดเจนเนี่ยโอกาสที่จะชัดเจนจะมีมากกว่าถ้าเกิด คุณกลับมารักตัวเองหันมารักตัวเองมาดูแลตัวเองให้ดีๆนะถ้าเกิดคุณจมอยู่กับการรอคอยหรือว่าการแบบให้คนอื่นเขาแบบมาอยู่เหนือคุณอ่ะมันจะทำให้คุณต่ำลงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรักตัวเองดูแลตัวเองแล้วสถานะของคุณมันจะดีขึ้นส่วนในเรื่องของคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะบางครั้งบางทีความคิดมากอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าคิดมากจนเกินไปมีอะไรคุยกันด้วยเหตุผลนะคะแล้วก็พยายามอย่าคิดมากคิดเล็กคิดน้อยทุกอย่างเพราะว่า มันจะทำให้บางครั้งบางทีความคิดของเรานั่นแหละเป็นการทำร้ายความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นความเชื่อใจความเชื่อมั่นต่างหากแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะว่าเรามีดีมากพอที่เขาจะต้องดีกับเรานึกออกไหมถ้าเรามีดีมากพอเขาก็ต้องดีกับเราและถ้าเกิดเขาดีกับเรา เอ่อ มันก็เพราะว่าเราดีอะนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราดีพอที่เขาต้องดีกับเรานะแล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเขามันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่ดีได้มากกว่านะต่อมาค่ะอะไรที่ต้องระวังอีกสิ่งที่ต้องระวังดูจากพลังงานคือต้องบอกว่า อืมมันอาจจะเป็นความมั่นใจของเราก็ได้นะความมั่นใจของของเราบางครั้งบางทีพอเรามั่นใจหรือเราเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปแล้วไม่ได้ฟังคนอื่นมันอาจจะเป็นผลเสียได้นะคะอาจจะทำให้คุณเสีย เอ่อคนที่คุณรักเสียคนที่เขาเป็นห่วงคุณกลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรบอกกับคุณก็ได้สุขภาพอย่างที่บอกไปนะเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้ปวดข้อมือข้อไม้ข้อมือรวมไปถึงขาด้วยนะระวังเรื่องของขาปวดขาปวดเข่านะข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเหมือนกันนะเออระวังโดนเอ่อ ระวังเรื่องของสัตว์ ด้วยนะสัตว์เลื้อยคลานก็ดีนะสัตว์ เอ่อ ระวังแบบ โดนสุนัขกัดอะไรอย่างเงี้ยแมวข่วนเนี่ยอาจจะมีเหมือนกันนะอ่าระวังจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะอ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของความสำเร็จอืมดูจากพลังงานผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตาในตัวคุณเพราะความเก่งความ รับผิดชอบในตัวคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความสุขของคุณในช่วงเวลามกราคมอาจจะเป็นการอยู่กับตัวเองก็ได้นะเออ ในการทบทวนการเตรียมตัวการเตรียมแผนอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตนะคะเออแล้วก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาด้วย อาจจะให้โอกาสดีๆอะไรบางอย่างกับคุณมาก็ได้ นะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของการงานบ้าง การงานในมกราคมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการนะคะเอออาจจะต้องมีแบบเหมือนมีกรอบมีระเบียบแบบแผนอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจบ้างนะในมกราคมแต่ต้องบอกว่า ก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะเมื่อเราทำดีที่สุดทุกอย่างมันก็จะโอเคเองเพราะดูจากพลังงานมันเหมือนกับว่าช่วงมกรามันอาจจะต้องทำตามแผนเข้าไปก่อนเนาะทำตามหัวหน้างานทำตามผู้จัดการอะไรไปก่อนเนาะแล้วแล้วแล้วเอ่อในเรื่องของความคิดของเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในระยะเวลาถัดมาเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะต้องตามน้ำเข้าไปก่อนนะ ต่อมาโชคลาภมีไหมดูจากพลังงานต้องบอกว่าโชคลาภ อาจจะมาจากคนใกล้ตัวนะอาจจะมาจากคนใกล้ตัวสิ่งรอบตัวนะจะเป็นโชคลาภของคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภค่ะนะดูจากพลังงานมีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่สุดท้ายสิ่งที่ต้องระวังอีกคืออะไรนะ สิ่งที่ต้องระวังอีกก็คือ ต้องบอกว่าสตินะสิ่งที่ต้องระวังคือสติจะดีจะเสียอยู่ที่ตัวเราบางครั้งบางทีมันมีอะไรบางอย่าง เอ่อที่เราจะต้องหาความชัดเจนให้ชีวิต แต่อย่ารีบร้อนอย่าใช้อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใช้อารมณ์อย่ารีบนะแล้วมันจะส่งผลในชีวิตของคุณดีเองแต่ถ้าเกิดคุณรีบนะคุณใช้อารมณ์มันจะส่งผลให้ ชีวิตของคุณมันมันมันเกิดปัญหาได้ในภายภาคหน้าหรือว่าในภายหลังนะอ่ะต่อมาค่ะ อ๋อลูกเต๋าก่อนเนาะอ่ะลูกเต๋าของชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกคุณจะได้อะไรคุณได้อันนี้นะเออดูเหมือนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะนะคะได้รับชัยชนะนะเลือกฟังเลือกดูเลือกเอ่อพูดในสิ่งที่ดีแล้วชีวิตของคุณจะแฮปปี้มีความสุขอาจจะต้องอยู่ในกรอบเห็นไหมอย่างที่บอกไปเลยเหมือนก็ต้องอยู่ในกรอบอะไรบางอย่างในช่วงมกราคมอ่ะแต่ว่ามันจะดีต่อคุณดีแล้วแหละทำตามกรอบไปก่อนนะนะคะเอออย่าเพิ่งนอกกรอบนะอยู่ในกรอบไปก่อนในช่วงเวลานี้นะพอหลุดจากมกราถ้าคิดอะไรเองได้ทำอะไรเองได้ค่อยทำดีกว่านะการเงินเข้ารัวๆมีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองเข้ามาแบบรัวๆชีวิตก็เจริญก้าวหน้าเติบโตนะนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะค่อนข้างดีพลังงานแบบเต็มเปี่ยมนะมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของความรักอย่างที่บอกไปเลยถ้าเปิดใจนะสิ่งดีๆรออยู่อีกมากมายเพราะฉะนั้นเราเปิดใจให้ตัวเองหน่อยเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะสิ่งดีๆความรักดีๆรอคุณอยู่ค่ะนะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ อ่า การสติกันบ้างนะ ว่าชาว ลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกคุณจะได้ไพ่ใบไหนเป็นการฝึกสติ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสำหรับฝึกสติดึงสติของตัวเองกลับมาและทำให้จิตใจเราเบาสบายมากขึ้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่าง มีความสุขสงบแล้วก็ทรงพลังด้วยคุณได้ใบนี้นะคะ ให้เวลากับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนรับฟังเรื่องราวต่างๆของเขาอย่างตั้งใจซื่อตรงและเป็นมิตรฟังอย่างไม่ตัดสินนะ นี่คือการฝึกสติที่อาจจะทำให้คุณนึกนึกถึงเรื่องของการนึกถึง และการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจริงๆแล้วแค่การฟังฟังแบบไม่ตัดสินบางครั้งบางทีมันก็อาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันไม่ คิดไม่ตรงกับเราเป็นไม่เป็นไปดัง ไม่เป็นไปดังใจนะความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ถ้าเกิดเราฟังเขาด้วยความเข้าอกเข้าใจฟังเขาอย่างไม่ตัดสินว่าโอเคเขาคิดแบบนี้เขาก็มีสิทธิ์คิดแบบนี้แค่นี้แค่นี้เขาก็คุณได้สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วที่ได้ตั้งใจฟังเขาทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขานะคะเนาะอ่ะสุดท้ายค่ะ สุดท้ายคือคำสอนนะคำสอนหรือหลักธรรมคำสอนนะคะที่คุณจะได้นะหรือว่าธรรมะนะในเดือนมกราคมที่อยากจะมอบให้กับคนลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกคุณได้ใบนี้ พักก่อนก็ได้นะคะ เรื่องไหนคิดไม่ออกก็ทิ้งมันไปนะปัญหาอะไรในโลกนี้มันก็ของชั่วคราวทั้งหมดแหละปัญหาทั้งทุกอย่างทั้งหลายบางทีเกิดขึ้นก็รู้สึกว่าโอเค เครียดเนาะแก้ไม่ตกแต่เมื่อเวลาผ่านไปปัญหานั้นก็หายไป ไม่มีความสำคัญอะไรแล้วปัญหามันก็แก้ตัวของมันเองนะอันนี้จากพระอาจารย์ปราโมทปราปราโมทโชนะ เอ่อจะบอกว่าคนที่ได้ใบนี้นะลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะสิ่งที่ไพ่ครูบาอาจารย์เนี่ยจะบอกคุณก็คือว่าบางครั้งบางทีปัญหามันไม่สามารถแก้ได้ในทันทีก็ช่างมันก่อนบ้างก็ได้ทิ้งมันไปก่อนก็ได้นะสุดท้ายแล้วคุณจะพบเลยมันไม่มีอะไรอยู่จีรังยั่งยืนคุณลองนึกถึงปัญหาเก่าๆที่คุณเคยผ่านมาที่คุณรู้สึกว่ามันทุกข์มากๆสิสุดท้ายมันก็ผ่านมาแล้วคุณก็ใช้ชีวิตของตัวเองมาจนได้จนถึงทุกวันนี้แสดงว่าทุกปัญหามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะเพราะฉะนั้นแล้ว บางครั้งบางทีเวลามันก็แก้ตัวของมันเองนะบางครั้งบางทีมันก็แก้ตัวของมันเองนะบางทีเวลามันก็ แก้แก้ตัวของมันเองได้นะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราคิดเยอะคิดหนักเครียดมากแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้นะมันก็เหมือนเวลาที่มันเดินไปข้างหน้าตลอดเราอาจจะช่วงนี้สมมตินะเอาง่ายๆสมมติเราเปิดประตูบ้านไม่ออก นะเราเครียดมากเลยตอนที่เราเปิดไม่ออกเราเครียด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 นะเราเครียดเราเครียดเราแบบ อยากจะเปิดให้ออกเดี๋ยวนี้ต้องทำให้ได้เดี๋ยวนี้กดดันตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เออแค่เราใจเย็นๆหน่อยค่อยๆคิดหาหนทาง หรืออาจจะพาตัวเองมองในทัศนะทัศนคติที่ดีเนาะอ้าวถ้าเปิดประตูไม่ออกงั้นเราก็ไปเดินเล่นไหมเราไปทำอย่างอื่นไหมในขณะที่เราเดินเล่นเราอาจจะคิดออกว่าเราเอากุญแจไว้ที่ไหนก็ได้แล้วเราก็เปิดเปิดได้อย่างง่ายดายเราไม่ต้องมาเสียเวลาทุกข์อยู่ที่หน้าประตูในการเปิดประตูไม่ออกด้วยนะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานคุณจะเห็นเลยว่าไอ้ที่เราเครียดหนักๆตอนที่เราเปิดไม่ประตูไม่ออกสุดท้ายมันก็ผ่านไป ไม่สลักสำคัญอะไรต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปนะมันไม่แน่นอนมันเป็นอนิจจังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ เราจะต้องเอ่อรู้นะสิ่งที่เป็นคำแนะนำของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในหรือราศีพิจิกในคลิปนี้นะคะในเดือนมกราคมก็คืออะไรที่แก้ไม่ได้ก็ พักมันไปก่อนทิ้งมันไปบ้างนะเราจะได้ไม่เครียดมากนะและก็ให้รู้ไว้เลยว่าเดี๋ยวไม่นานมันจะแก้ไปมันก็จะเหมือนปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราและสุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ คุณเก่งกว่าที่คุณรู้ตัวคุณจะสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ดูคลิปทุกๆคลิปเลยนะคะแล้วก็การติดตามในทุกๆช่องทางนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย